สวัสดีครับ เย็นๆวันนี้วัน อาทิตย์ ที่ อาทิตย์ที่ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ครับพามาดูวัว วัว ตัวผู้นะครับ สุโขทัยเรียกว่าวัวตะกอ วัวเลี้ยงโต เจ้าของซื้อมาเมื่อ เมื่อปลายเดือนธันวา ปีที่แล้วก็คือปีหกสี่ ซื้อมาตอนนั้น ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท นะครับ เลี้ยงได้หกเดือนแล้ว ห้าตัว สีแดงๆสวยๆครับ วัวค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อ้วนดี ราคาตลาด ถ้าซื้อเข้ารอยนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ด นะครับ ประมาณ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นหก ปลายๆ สองหมื่นเจ็ด ต้นต้น วัวสวยๆครับ มีอีกรูปแบบรูปแบบหนึ่งที่พี่น้อง ชาววัวแถวสุโขทัยชอบเลี้ยงก็คือวัว ซื้อวัวเลี้ยงโตมาเลี้ยง นะครับ เป็นอาชีพเสริม พี่น้องส่วนใหญ่ก็จะทำนาแล้วก็เนี่ยครับ มีรั้ว กั้น มีที่เนินๆรอบบ้าน ไม่ต้องกว้างมากก็เลี้ยงตามสภาพนะครับ ใครมีที่เยอะก็เลี้ยงเยอะได้ มีทุนเยอะก็เลี้ยงเยอะได้ นี่แกก็เลี้ยง แบบ เป็นอาชีพเสริม วัวเลี้ยงโตยังไงก็ไม่ขาดทุน เนี่ยซื้อมาตัว สองหมื่นสี่ครับตัวเล็กๆ หกเดือนผ่านไปก็ มีกำไรแล้วครับ มีกำไรอย่างน้อย ตัวละ สามพัน มีแน่นอน มีแน่นอน ถ้า สองหมื่นเจ็ด ตอนนี้ถ้าขายก็ มีคนเอาไปเลยครับ ไปขุนต่ออย่างเงี้ยครับ บางคนซื้อรอยนี้แล้วก็ขาย ราคาประมาณ สามหมื่น ปลายๆหรือ สี่หมื่น ก็เลี้ยงประมาณเกือบปี แปดเก้าเดือนนะครับ อันนี้ขนาดแค่หกเดือน เป็นวัวที่โตเร็วครับ เจ้าของดูแลดีมาก มีการเกี่ยวหญ้าให้ ทุกวัน แต่ต้องมีหญ้าเสริม หลังจากที่ปล่อยแพะเล็ม เป็นอีกอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวตัวผู้ เลี้ยงวัวตัวผู้ เลี้ยงระยะสั้น นู่นแหละครับจนกว่า มันจะ สู้กันเลี้ยงยากขึ้นเขาก็จะปล่อย ก็จะฉีดยาบำรุงช่วยด้วยยาบำรุงยาถ่ายพยาธิ นะเจ้าของวัวแกเลี้ยงดีครับนะต๋อง นะก็อยู่ใกล้ๆบ้านคอกวัวก็อยู่หลังบ้าน นี่นะครับก็ เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้องเราชาวเกษตรกรนะครับ มีทุน ก็ นี่ก็ทุนตกประมาณแสนกว่าๆตัวละสองหมื่นสี่ห้าร้อย ก็ตกแสนหน่อยๆนะครับ ดีกว่าฝากธนาคาร หรือเอาไปลงทุนอย่างอื่นอาจจะเสียหายหรือว่าขาดทุนได้แต่เลี้ยงวัวดูแลดีๆครับไม่ตาย ฉีดยาพยาธิบ่อยๆยา ป้องกันโรคต่างๆนะครับโรค ลัมปีสกินโรคปากเท้าเปื่อย พี่น้องเราชาววัวที่ จะให้คำแนะนำทักมาได้นะครับ แนะนำได้ว่าเลี้ยงยังไงจะให้ มีกำไรเยอะๆสามารถแนะนำมาได้นะครับ เรียนรู้ร่วมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับติดตามในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ